เอาโทษทีครับผมกลืนแล้ว ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วสวัสดีครับผม โอ้มันนี่นอนอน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 นี่เข้าปากเข้าปากเข้าดากเข้าเข้ายังทุนน้ำแล้วนี่ครับโอ้สุราขาวจังน้อยเนาะอันนี้เหลือยี่สิบดีกรีครับยี่สิบดีกรีผมฝากไว้ผมอยากผมเมาเนาะ <laughs> น้ำตาจะไหลนี่ครับผม กินข้าวนำกันครับผมฝากจักบาทกันนะนี่ครับ ต้มปลา อย่างวะ เดี๋ยวเดี๋ยวบังก่อนนะครับเป็นมือนึง ขออนุญาตวิเคราะห์ก่อนวิเคราะห์ก่อน ผมว่าปลาสวาย ก็แม่นบ่แม่นปลาปลานิลครับผมปลานิลปลานิลนี่ครับปลานิลตัวใหญ่ๆหนึ่งเมตร อันนี้ก็ ปลาหวานนะครับน้องโอ้ยพอดีตึกแหได้ครับ <laughs> ว่านแหได้ครับผมปลาหวานโอ้เจียวกว่าก็ได้ ไปลือพักปลาพอต้องหอยแมงภู่ไปครับโอ้ยน้ำตาสิไหล ไม่เอาไม่เอาไม่ไหวแล้ว นี่ครับผมตำบักทั่วครับผมลวกผักตำนินผักตำลึงครับบ้านครับกรุงเทพเป็นตำลึงเนาะ มะม่วงร้อนๆมะม่วง มะม่วงร่องอกบ่ครับนี่ไหนครับมะแม่นมะม่วงอกไม่ใช่ มะม่วงดิบครับผม นี่ครับอะไรเล่นนี่ครับสุดา สี่สิบดีกรีนี่เหลือยี่สิบดีกรีครับผมอยากผมบอกฝากยี่สิบดีกรีอ่ะผมจะลองลองขออนุญาตตั้งกล้องนะครับเดี๋ยวเปีกกันบ้างนะ จักบาทแซ่บๆนะ แต่ว่าอย่าเหลียวผมเกี่ยวผมนั่นอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ฟันหลอนะครับเรียกว่าผมผิดผมเป็นศัลยกรรมมาไหมครับเป็นเทนนะครับ เทนฟันฟันฟันเหียน โอ้ยไม่เนี่ยอ่าไม่เป็นคนเขียววองนะครับคนคนฟัน คนพิการฟันครับผมแต่เรื่องฟันไม่ต้องห่วงครับผม ฟันของ หยอกหยอกครับตาจะไหลนะครับเนาะ โอ้ขออนุญาตไม่ใส่เสื้อนะครับผม ผมโชว์ซิกแพคนะ <laughs> ดู อ่าครับ ก่อนก็กินเขานะครับเนาะมันต้องเปรกจังหน่อยเนาะ ขออนุญาตพูดภาษาไอ้อีสานครับผมปกติผมจะพูดภาษาญี่ปุ่นเนาะ <laughs> เดี๋ยวมันเป็นเอกลักษณ์ครับผมต้องมีการเก๊กหลอกกัน เบอร์ สาวสมัย ระวังเด้อเตือนระวังเป็นจ่าระวังอย่าไปชุดได้ไปคมคืนนี่เลยเฮ้ยขออนุญาตขออนุญาตครับขออนุญาตหยาบคาย มีแนวสิบอกสุภาพครับเหมือนผมไปดงเนาะ ขี่รถไปบ้าน ถ้าพูดแล้วทางบัตรเนียมครับเนาะ ผู้สาวสักหน่อยไปยืนเดาฟ้าเฮียผมจับจับโอ้ ผมตาสีไหลโอ้ มักอีกมักขันมักผมบอกบอกผมดีก็ได้ไม่เห็นสิมันเสีย สภาพรักน้ำนะครับ อย่าอย่าอย่าทำมาผมขอขออนุญาตทักแชทเลยครับไลน์กันมีไลน์ไลน์ไลน์แอดไลน์นะครับเพื่อเพื่ออัตโนมัติ <laughs> น้ำตาจะไหลเอาครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่การเสียนาฬิกาโอ้ไม่เสียเวลา ระยองโอ้ไม่ใช่สระบุรีโอ้ไม่ใช่ชนก็ถูกแล้ว จะหาคำน่าสนใจเนาะ กินบาดได้โมบาดได้คำดอกข้าวนี่ นี่ผมกินเพื่อเป็นยาผมกินเพื่อเป็นกระใสแล้วกินประดับบารมีนะครับ <laughs> แต่ก่อนผมกินวิสกี้เนี่ยอันนี้เล่นเลยเราข้าวมัน เขาเกิดอะไรยังบ้า ไอ้ช่วยเรียกกับท้องถิ่นนะเขายังกับเคยนะครับ อันทำทุนกัน ยังกับท้องถิ่นชุมชนเท่าไหร่ประมาณนี้เนาะ แต่ว่ากินหลายบดีครับเป็นหนีได้นี่ <laughs> โอเคนะครับเบรกนึงครับเบรกนึงเป็น แต่ว่ากินแล้วคันคันกินแล้วเขาต้องอ้าครับอ้าบ่ได้เป็นบ่ถึงรสชาติมันบ่กินไปกินแล้วเขาเนี่ยอืมมันแม่นบ่ให้กินอยู่ อ้า อืมตัวเดียวตัวแม่น I love you น้ำตาจะไหล เอาก่อนนะแล้วผมจะกินเขาได้ผมจะทานเขาได้ผมจะเฮ็ดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อเนาะ ที่มีเกิดน้ำมิมาจะบินตะเวียกงานโอ้ยน้ำตาสิเหลยสิรวยเขาอีกหมื่นปีครับ ผมอยากผมเพิ่นความพยายามรวยโอ้พยายามตลอดเขาเนี่ยจอปานนี่แหละคือเก่าอยู่พญแปลว่า โอเคนะครับกราบสวัสดีครับผม